ฮือฮามาก บอลเชิญยิ้ม โพสต์ภาพร่วมเฟรมลุงพลและอุ๊บวิริยะ สืบเนื่องจากประเด็นร้อนแรงของอุ๊บวิริยะพงษ์อาจหาญกับลุงพลชัยพลวิภา ที่ทางด้านอุ๊บขอตัดขาดจากลุงพล จากที่แต่ก่อนนะครับยื่นมือช่วยเหลืออยากจะผลักเข้าวงการบันเทิง แต่ก็ถึงจุดแตกหักตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น และล่าสุดนะครับบอล เชิญยิ้มนักแสดงตลกชื่อดังได้โพสต์ภาพร่วมเฟรมกับบุคคลที่มีใบหน้าและการแต่งตัวคล้ายกับคุณอุ๊บวิริยะและก็ลุงพลเป็นอย่างมากเลยนะครับจนทำให้โลกออนไลน์ฮือฮากันยกใหญ่เลยทีเดียว โดยบอล เชิญยิ้มได้โพสต์ภาพพร้อมกับแคปชั่นว่ามาเคลียร์ปัญหาให้กับทั้งคู่ ซึ่งหลังจากที่ได้โพสต์ลงไปแล้วนะครับก็มีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆและหลายๆคนเข้ามาคอมเมนต์ว่าเหมือนมาก ซึ่งแท้ที่จริงแล้วนะครับคนในภาพนั้นก็คือยาว ลูกหยีนักแสดงตลกรุ่นใหญ่แต่งตัวคล้ายกับลุงพลชัยพลวิภาและอรชร เชิญยิ้มแต่งตัวแต่งหน้าเป็นอุ๊บวิริยะนั่นเองครับเรียกได้ว่าทั้งการแต่งตัวแต่งหน้าเหมือนเอามากๆเลยนะครับนี่ถ้าไม่สังเกตดีๆนะครับก็คงคิดว่าเป็นคุณอุ๊บวิริยะแล้วก็ลุงพลตัวจริงเลยนะครับ ดูคลิปข่าวนี้จบแล้วอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ